และอำเภอเดินสนามนะครับ
ค่ะท่านอำเภอบ้านเข้านำโดยท่านนายอำเภอพลวัฒนพลศักดิ์วัฒนชัยนะคะท่านนายอำเภอบ้านเข้าค่ะ
ถ้าสังเกตดีๆนะคะลวดลายที่ปรากฏบนผืนผ้าไหมนั้นมีหลากหลายลวดลายมากๆเลยค่ะเพราะว่าบ้านเข้านั้นเป็นสถานที่ที่ชื่อได้ว่าเป็นจุดกำเนิดของผ้าไหมที่สวยที่สุดในโลกแห่งหนึ่งมีความยาวนานนะคะในการสืบทอดวัฒนธรรมเรื่องนี้จากบรรพบุรุษรุ่นสู่รุ่นเพราะฉะนั้นก็จะมีวิวัฒนาการของลายผ้าไหมที่งดงามมากๆที่จะปรากฏได้ในผืนผ้าทุกผืนที่ท่านจะมองเห็นจากผู้เข้าร่วมขบวนในวันนี้ค่ะ
ขออนุญาตนำเรียนนะคะวันนี้เราจะมีการประกวดขบวนแห่ด้วยนะคะซึ่งเรามีท่านคณะกรรมการสามท่านนะคะที่จะให้คะแนนนะคะท่านแรกก็คือนางสาวสุริยาสุรเสียงท่านวัฒนธรรมจังหวัดชัยภูมิท่านที่สองนายมหาเวชไทยสงฆ์ท่านรองศึกษาธิการจังหวัดชัยภูมิและท่านที่สามค่ะนางงามนิชนีทองสัมพันธ์เลขานุการชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดชัยภูมิค่ะซึ่งคะแนนนะคะจะมีความคิดเริ่มสร้างสรรค์สามสิบคะแนนนะคะความสวยงามในการตกแต่งรถ ยี่สิบ คะแนน ความสวยงามของการแต่งกายผู้ร่วมขบวนแห่ ยี่สิบ คะแนน ความสวยงามของการแสดงในขบวนแห่ ยี่สิบ คะแนน และการรักษาเวลาในการแสดงของขบวนแห่อีก สิบ คะแนนค่ะ
อีโพเอ้ยอยากเห็นใกล้ๆเด้ขยับมาใกล้ๆทั้งพี่ให้ท่านผู้ว่าได้เห็นแน่ได้บ่เนาะลายผ้าไหมขึ้นน้ำค่ะแท้ชาวพี่น้องชาวบ้านเข้าที่มาร่วมขบวนพาเหรดขบวนแห่ในวันนี้ก็คือสดชื่นสดใสหลายคักแท้
มา มาทั้งท่านนายอำเภอแล้วก็ท่านเทศบาลนายกนะครับท่านธวัชชัยด้วยนะครับแล้วก็มากลุ่มผ้าไหมนะครับกลุ่มผ้าไหมอำเภอบ้านเข้านะครับกลุ่มสตรีแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุโรงเรียนผู้สูงอายุด้วยนะครับ
ภูมิผ้าไหมภูมิใจวัฒนธรรมจากพี่น้องบ้านข่าว
ค่ะ
อย่าให้ผ่าเสียเด้ออย่าให้ผ่าเสียเด้อ
คำขวัญใช่ ขออนุญาตอ่านคำขวัญอำเภอบ้านเข้านะครับ
ว่ายังไงครับคุณครู
ผ้าไหมลือเรื่อง
ครับ
หางหอกเมืองโบราณ
แอน
ภูแดงสถานศักดิ์สิทธิ์
สุดยอด
วิจิตรวิจิตรเจดีย์ศรีจันทรา งามตาเขาหินโยกล้านปีถิ่นกำเนิดมโหรีประเพณีลองข้าวใหญ่น้ำพระไทยอ่างเก็บน้ำลำน้ำชียนวิถีเกษตรกรรมบ้านเข้าครับ
ค่ะยางเลยค่ะยางมาใกล้ๆให้เบิ้งแน่ ยางมาใกล้ๆให้เบิ้งแน่งามคักแท้ผ้าไหมไอ้
งาน งานต่อเนี่ยงานต่องานต่อบ่อยงานเขามางานต่อ
เดินไปข้างหน้าเลยนะครับ
งานต่อครับงานต่องานมาใกล้ๆ ท่านผู้ว่าเราจะได้เห็นลายผ่าน้ำตา งานหลายงานหลายพี่น้องตบมือให้พี่น้องบ้านข่าวเนี่ยโอ้ยสอนสอนเออหากได้ละผืนนั้นได้เสียเด้อ รักษาไม่ดีได้ผืนละห้าพันนะเนาะ เออ
เดินเลยนะครับ
เดินเลยครับเดินเลยครับเดินเลยครับ
โอ้ยงามหลายสิออนไลน์
เดินครับเดิน
ลวดลายบ่ซ้ำกันเลยแต่ละผืน
จะบอกว่าแต่ละท่านที่ถือเนี่ยเป็นผู้ประกอบการค้าผ้าแต่ละร้ นะครับเพราะว่าอำเภอบ้านเข้านี่ขึ้นชื่อในเรื่องของการทอผ้าการจำหน่ายผ้าไทยผ้าไหมแล้วก็ผ้าอีกหลายๆต่อหลายๆลาย
มูลค่าหลายร้อยล้านบาทหลายพันเลยนะคะหลายพันล้านบาทเลยนะคะสำหรับผ้าไหมที่สร้างมูลค่าให้กับเศรษฐกิจเราชาวชัยภูมิค่ะ
ครับ
รู้สึกว่านี่จะเป็นขบวนนางแบบนะครับครูหนิงขบวนนางแบบจากอำเภอบ้านเข้าของเรามาในชุดของผ้าไหมนะครับมีอะไรครับครูหนิง
โอ้มีปิ่นโตมาด้วยค่ะ
แล้วก็ ผ่านผ่านหน้าท่านผ่านหน้าท่านประธานอดีตนายกเทศมนตรีบ้านเข้าเกษามีสิทธิ์นายกอดีตนายกตุ๊กผู้น่ะเปิดมีแต่คนผู้ดีผู้งามเปิดเวิร์ดเปิดเวิร์ดกันอย่างโลดเพราะผมบอกเปิดเวิร์ดแล้วผู้ว่าแล้วก็ที่สงสัยอีกอ่ะอ้าวพิธีกรพูดเปิดเวิร์ดอีกแล้วเปิดเวิร์ดคืออะไร
แปลว่า สวยสะกดสายตา
สวยสวยจริงๆครับท่านผู้ว่าครับเปิดเวิร์ดเปิดเวิร์ดเนี่ยสวยก็รอกันเนี่ยสวยสวยประมาณเนี่ยครับผม
อันนี้คือไปวัดตั้งแต่เนี่ยค่ะ
อันนี้
โตเนี่ยค่ะ
แน่นอนครับการการดำรง
ตำนานมโหรีอีสานนะครับ
ยัง
โอ้ ขบวนที่ห้าของอำเภอกลุ่มที่หนึ่งนะครับเป็นขบวนรถวิถีชีวิตคนบ้านเข้าและกรรมวิธีผลิตผ้าไหมครับ
ผ้าไหมคุณภาพต้องบ้านเข้า
ใช่ค่ะ
เรามาดูวิธีกรรมกรรมวิธีในการผลิตนะว่ามีวิธีการผลิตผ้าไหมสวยๆงามออกมาได้อย่างไร
กว่าจะได้มาเป็นผ้าไหมหนึ่งผืนนะคะจากหนอนไหมตัวเล็กๆมาสู่เส้นไหมมาผ่านกระบวนการมัดไหม
มัดหมี่แล้วก็มีสาวหล่อนะครับมีมีพวกเรียกว่าปั่นไหมนะครับมีฝักรอทั้งหมดนะครับกระบวนการ
สุดยอดมากๆเลยค่ะกว่าจะเป็นผ้าไหมหนึ่งชิ้นนั้นผ่านกระบวนการที่ละเอียดละไมประณีตงดงามมากๆเลยนะคะ
ผ้าไหมบ้านเข้าครับไม่ธรรมดาแน่นอนครับเพราะว่ามีลวดลาย
ของนายอำเภอ
ทราบมาว่าที่บ้านเข้านะคะมีประเพณีอีกประเพณีที่น่าสนใจก็คือประเพณีที่หลังจากที่เก็บเกี่ยว
พัฒนาเชิญคุณวัฒนพล วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับงานงานเจ้าพ่อพญาแลและงานบุญ ลองข้าวใหญ่บ้านเข้าอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับนี่อย่าถ้าต้องการของบักแดงไปใส่ป่าได้หลายอย่าลืมของนายอำเภอเมืองวรสิทธิ์พุทธีกับของนายอำเภอบ้านข่าวเด้อ
อ่ะแล้วก็อีกขบวนนะคะ
ท่านนายอำเภอพ้นท่านนายอำเภอบ้านข่าวเขาครับและตามมาด้วยขบวนอะไรเนี่ยคุณครู
ขบวนตีคลีไฟค่ะหนึ่งเดียวในโลกค่ะ Fireball Hockey มีที่นี่ที่เดียวค่ะที่ตำบลกุดตุ้มโดยท่านนายอำเภอวรสิทธิ์พุทธีค่ะท่านได้ช่วยรณรงค์ทำให้กิจกรรมนี้นะคะอ้าวจะไปให้ยังกันเนาะให้ยังกันเนาะโอ้ ตีลูกรีไฟตีลูกรีไฟอยากเบิ้งว่าเป็นแบบไหนทุกๆปีค่ะในช่วงต้นเดือนธันมกราคมค่ะจะมีประเพณีตีคลีไฟ
มันก็เลยใหญ่อ้นก้นครับท่านผู้ว่าครับ เออเฮ้ยผมก็ผมก็อธิบายไปด้วยผมก็งงไปด้วยครับท่านผู้ว่าครับ
คำว่าใหญ่มากนี่คือต้องใหญ่มากนะคะสอกฤษณา
อ่า อ่า
ตอนนี้ยังคงอยู่ที่ขบวนรถของดีสี่อำเภอ
อ่าร้อนครับ
นะครับพร้อมด้วยครูบ้านเข้าคอนสาร
ร้อนครับลูกคีอยู่ไหนบ้างเนี่ยลูกคีอยู่ไหนบ้างเนี่ย
และ
เอาทุกคนจุดไฟมาแล้วบ้างเนี่ยลูกคีก็ได้ อ่า รถรถขยับเลยครับรถรถขยับเลยครับเอาละนั่นคือวิธีการตีคลีไฟ หนึ่งเดียวในโลกนะครับทุกปีจะจัดที่บ้านหนองเผือกในเดือนธันวาคมนะครับแม่นี่ท่านถ้ามีอีกสักไม้สองไม้สามไม้นี่ท่านรองท่านรองสมบัติไตรศักดิ์ท่านรองอรอาภาท่านรองธงชัยจะลงไปตีด้วยนะเนี่ย ดีไม่ดีท่านปลัดจังหวัดอาจจะลงไปตีด้วยเอาแค่นี้ใช่ไหม โอเค เป็นเดือนธันวาในสัปดาห์ที่สามของเดือนธันวานะครับอาพี่น้ององค์การบริหารส่วนตำบลกุดตุ้มขอเสียงหน่อย โอเคนะ นี่คือทีมงานขององค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลกุดตุ้มครับคุณครูครับขบวนต่อไป
ค่ะผ่านไปแล้วกลุ่มสามต่อไปเป็นกลุ่มที่สี่ค่ะพี่เน่ง
ประกอบด้วยอำเภอ
ประกอบไปด้วยอำเภอภูเขียว แก้งคร้อคอนสารและบ้านแท่นครับ นายอำเภอภูเขียว นายอำเภอสุกัญญาคุณสุวรรณนายอำเภอแก้งคร้อ และนายอำเภอทินพลเฉลิมวสุธานายอำเภอคอนสารและ ท่านนายอำเภอกิติพันธ์ จันสุขนายอำเภอบ้านแท่นครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวน อีกกลุ่มหนึ่งของขบวนที่สองครับ
ยาวเข้ามาเลยค่ะยาวเข้ามาเลยโอ้โห
ที่ได้ยินเสียงขับขานนี้ก็คือเสียงกลองยาว
โอ้ ย โอ้ย ท่านผู้ว่าครับนี่คือลักษณะยิ้มเป้ยเป้ยครับนี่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 ครับท่านผู้ว่าครับนี่นี่นี่นางรำนำขบวนยิ้มเป้ยเป้ยยิ้มแบบยิ้มแบบไม่มีอะไรติดขัดยิ้มแบบ ยิ้ม ยิ้มแบบ
ยิ้มแฉ่ง ยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่งยิ้มกว้างอ่ายิ้มเปิดเปิด
วาง อันนี้เป็นวงมโหรี
จากภูเขียวแน่นอน
คนม้วน
ประเพณีที่เห็นนะคะประเพณีแห่นาคโหดค่ะ
โหดยังไงเราจะมาดูโหดยังไงโหดที่แห่ยังไงยังไง
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่ประจำอำเภอภูเขียวนะครับก็คือประเพณีแห่นาคโหดบ้านโนนสะเหลาอำเภอภูเขียว
โอ้โห ความสามารถ ทั้งสองคนแสดงผู้ที่เข้ามาเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนาของเราเออลีลาการแห่นาคไม่ธรรมดาจริงๆค่ะเรามาดูกันว่าวันนี้จะมีนาคคนไหนที่ไม่ผ่านกระบวนการนี้หรือเปล่า
รับรองมาสามนาคด้วยกันนะครับคนกะเหรี่ยงด้วยกันนะครับอันนี้การแสดงกะเหรี่ยง
เห็นแล้วครูต้องอยากบวชไหมคะ พี่เหน่งกับครูต้องอยากบวชไหมคะ
พี่พี่บวชแล้วครับ
พี่ต้องสลาเลยนะคะ
บวชแล้วครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีนะคะ
วันนี้ท่านนายอำเภอทั้งสี่ท่านมางานบุญบวช งานบุญบวชนี้เป็นงานบุญบวชมีการแห่นาคแห่นาคแบบ ที่เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์แห่งเดียวในประเทศไทยนั่นก็คือแห่นาคโหดบ้านโนนสะเหลาอำเภอภูเขียว
บางพื้นที่แห่นาคด้วยการนั่งช้างบางพื้นที่แห่นาคด้วยการนั่งขี่ม้านะคะแต่ชาวภูเขียวจังหวัดชัยภูมิขบวนการแห่นาคโหดนี้ มีวัฒนธรรมค่ะที่เราต้องช่วยกันส่งเสริมสืบสานต่อยอดกันต่อไปเลยนะคะ ยังไม่จบเมื่อกี้ท่านผู้ว่าเห็นไม่ชัดท่านผู้ว่าเห็นไม่ชัดขอทั้งสามท่านเลยนะคะสามชุดเลยนะคะมาโชว์ลีลาการแห่นาคโหดของชาวภูเขียวกันค่ะ
ถ้าคนมีบุญบวช ก็ไม่สามารถไม่สามารถที่จะประคองบนบนแค่ไม้ได้ นะครับ
จะไม่หล่นลงมาใช่ไหมคะจะไม่หล่นลงมา
บุญบวชบุญบวชสิมีบ่เนาะบุญบวชสิมีบ่เนาะสามนาคเลยเนาะ
จะมาหนูสงสัยเป็นยัง
เอาพร้อม พร้อมสามสี่ไปเอาเอาเอา
หนูสงสัยว่าทำไมถึงโยกแต่ แต่หน้าตรงเลขลูกเลข
สาธิตนะครับสาธิต
ภาษาทิต
ตามด้วยขบวนตุงนะครับ
อ่าแล้วก็เห็นผ้าเสื้อแดงตรงนี้ไม่แปลกใจเลยพี่น้องไทยคอนซ่า
เป็นเอกเป็นเอกลักษณ์เลยครับพี่น้องไทยคอนสารนะครับเสื้อสีแดงเสื้อสีขาวผ้าถุงสีแดง
เสื้อสีขาวลาย ผ้าถุงสีแดงตรงนี้เขาเรียกว่าผ้าควบนะคะ
ครับ
ประเพณีท้องถิ่นไทยคอนสารการแต่งกายหรือว่าภาษาพูดไทยคอนสารนะคะ
ซึ่งตอนนี้นะคะสำหรับเสื้อผ้าที่เห็นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งประเพณีวัฒนธรรมที่ถูกต่อยอดแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชาวอำเภอคอนสารด้วยนะคะนำมาผลิตเป็นเสื้อผ้ารวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในบ้านในครัวเรือนได้ด้วยเพราะฉะนั้นอยากจะสนับสนุนชาวคอนสารไปเยี่ยมชมไปเที่ยวแล้วก็ซื้อกลับมาเป็นของฝากติดไม้ติดมือค่ะ
รู้สึกว่าคอนสารจะเป็นอำเภอที่ห่างไกลจากตัวจังหวัดมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ร้อยสามสิบกิโลเมตรค่ะ
มี
บ้านดิฉันเองค่ะ
อุดมสมบูรณ์เท่านั้นค่ะสำหรับขบวนแห่ขบวนที่สองนะคะ
พี่ กลุ่มพี่น้องบ้านแท่นพี่น้องพี่น้องคอนสารไปลำแล้วพี่น้องบ้านแท่นลำตามและพี่น้องแก้งขอลำตามลำตามใช่ไหมลำตามใช่ไหม
ย้อนย้อนย้อนพี่น้องย้อน
บ้านแท่นนี้ได้ขึ้นชื่อว่ามีส้มโออร่อย สุดๆนะครับที่อำเภอบ้านแท่นของเรานะครับแก้งขอที่จะบอกว่าทุเรียนแก้งขอก็อร่อยที่อำเภอ ตำบลท่ามะไฟหวานนะฮะตำบลท่ามะไฟหวานตำบลเก่าย่าดีและพระธาตุชัยภูมิพระธาตุที่อยู่สูงที่สุดนะครับในเขตพื้นที่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดเกษตรสมบูรณ์และอำเภอเมือง
ว่าไม่ได้นะคะหม่ำแก้งคร้อก็อร่อยไม่แพ้หม่ำที่อื่นเลยนะคะ
ครับ แล้วตามด้วยกลุ่มขบวนอำเภอเกษตรสมบูรณ์ชุมพร
นำโดยท่านนายอำเภอเสกสรรสวัสดิ์ศรีนายอำเภอเกษตรสมบูรณ์ นายอำเภอสรวัตรสามลี นายอำเภอหนองบัวแดง นายอำเภอพุทธิพงษ์ม่วงศิลปชัยนายอำเภอหนองบัวระเวและนายอำเภออัชราอาสาสู้นายอำเภอภักดีชุมพลครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ ทั้งสี่อำเภออีกครั้งหนึ่งท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
ตอนนี้จะเป็นขบวนพานบายศรีพุ่มเงินพุ่มทอง สิบเอ็ด คู่ ยี่สิบสอง ท่านด้วยกันนะครับ
เราก็ติดตามที่เห็นมาก็คือสาวบ้านแต้แน่นอนเลยปั่นจักรยานเหมือนในเพลงที่เรารำค่ะ
เป็นเอกลักษณ์มากนะฮะ สวยงามเห็นไหมฮะ
ขบวนจักรยานยนต์
เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเป็นเอกลักษณ์ของสาวบ้านแต่
แต่ว่าในบทเพลงเนี่ยเราจะไม่ได้ยินคำว่าจักรยานนะคะเราจะได้
สาวไทยทุกถิ่นสถานขี่รถจักรยานไปกับฉันไหมเธอ
แต่สังเกตสิ่งหนึ่งที่สาวบ้านแต้ทำไมสวยอย่างนี้ ยิ้มหวานๆเนี่ยคุณน่ะเดี๋ยวบางท่านผู้ว่าในใจมือค่ะ
กลุ่มจักรยานไปก็ยังอายไปเนาะไป
เพิ่นย่านจักรยานตำกัน เพิ่นก็เลยประกาเบิ่งข้าง เพิ่นเบิ่งได้แต่หน้าอย่างเดียว
ก็เป็นอีก
ตามด้วยขบวนนางรำนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตของเราชาวชัยภูมินะคะแต่ละอำเภอแต่ละพื้นที่ก็มีความโดดเด่นที่แตกต่างกันไปซึ่งวันนี้ถูกนำมาเผยแพร่สู่สายตาของทุกท่านที่มาร่วมในงานพิธีเปิด